เว้ยบักซมพู่แซ่บแซ่บเย่มามาเนี่ยคอยจะกินให้เบิ่งงำเข้าไป ว้ามว้าแซ่บหลายเด้อ เย่กินจะคำมาเย่อุ้ยแม่ก็ฝากมาให้ อุ้ยแต่ว่าบ่ค่อยหวานปานใดลูกนี่ มันก็
มาได้ลูกหนึ่ง
สมๆจักหน่อยมันฝาดฝาดๆอุ้ย หาน้ำให้เนี่ยเนี่ยพยายามหาน้ำอยู่มันบ่มี นี่เอาอีกสักคำก่อนนะงับอุ้ยแต่ว่ากระสมที่ละเนาะ โอ้ยหาอย่างวะหาน้ำเนาะ
เออ
อืม งับอีกสักคำดูปะมา โอ้ยเย่เย่เอาน้ำมาให้คอยนะ มันสม เอาอีกสักคำดูอุ้ย เย่ก็บ่ไปหาน้ำ
เลย
เอ้ย แย่อยู่เนาะ
จริงดิ
เย่ก็แย่อยู่เนาะ
จริงดิ จริงดิ
อืมอุ้ยน้ำลายก็ไหลเอาอีกสักคำดูงับอุ้ยแซ่บ
โอ้ย
แซ่บบ่วะ ยังคิดบ่ออกอยู่ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ กัดอีกสักคำดูมาว้า อุ้ยแซ่บอยู่ บาย บายบาย บายบาย ต้องบาย บาย